สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสอง นะครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ จนถึงข้อที่ สามสิบ เป็นสิ่งที่พระเยซูเองนั้นกำลังสอนสาวกของพระองค์ ว่าความคิดของเหล่าสาวกของพระองค์เองนั้นกับความคิดแห่งอาณาจักรของพระเจ้าในเรื่องหนึ่งนะครับมีปัญหาก็คือว่าพวกสาวกเองนั้นมีความมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องความเป็นใหญ่เนี่ยนะหรือว่าใครเองนั้นเป็นใหญ่กว่ากันหรือใครเองนั้นจะอยู่เหนือกว่ากันเองนั้นเนี่ยนะในมุมมองของโลกนี้นะในมุมมองของผู้ที่เป็นใหญ่ในโลกนี้ในมุมมองของผู้ที่มีอำนาจของโลกนี้นะแต่ พระเยซูเองนั้นสอนพวกเขาและพระองค์เองนั้นกำลังบอกให้พวกเขารู้ว่าความคิดของพวกเขาเองนั้นเนี่ยกำลังเป็นอันตรายเพราะว่าความคิดของพวกเขาเองนั้นเนี่ยไม่ตรงกับความคิดของพระเจ้าเนื่องจากอะไรครับความคิดของพระเจ้าเองนั้นหรือของพระเยซูคริสต์เองนั้นบอกในเวลานั้นว่าผู้ที่เป็นใหญ่เองนั้นเนี่ยก็ให้เป็นเหมือนกับเด็กใช่ไหมครับหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้านายเองนั้นก็อย่าให้เป็นเจ้านายแบบโลกนี้แต่ให้เป็นดั่งผู้ปฏิบัติและพระองค์เองนั้นก็เปรียบเทียบว่าพระเยซูเองนั้นมาในโลกนี้แม้ว่าพระองค์เองนั้นเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิอำนาจ จากพระเจ้าและและหมายถึงว่าพระองค์มีอำนาจสูงสุดในโลกนี้นะครับแต่พระองค์ก็อยู่ท่ามกลางพวกเขาเองนั้นเป็นดั่งผู้ปฏิบัตินี่แหละคือความคิดแห่งแผ่นดินของพระเจ้าเช่นเองนั้นเนี่ยพระเยซูเองนั้นจึงเตือนพวกเขาว่าพวกเขาเองนั้นต้อง ถ้าเราจะมองแล้วในสิ่งที่พระเยซูสอนในขณะนี้เองนั้นเนี่ยพระองค์กำลังสอนและเตือนเขาให้รู้ว่าความคิดแบบโลกนี้อันตรายแต่จงคิดอย่างแผ่นดินของพระเจ้าให้เราเองนั้นเนี่ยมีความคิดในมุมมองต่างๆเวลาที่เราเองนั้นเจอเรื่องราวต่างๆนะครับหนุนใจพี่น้องตรงที่ว่าเวลาที่เราจะคิดตัดสินใจ ในในมุมมองของ เรื่องที่เป็นของโลกนี้ที่มีเข้ามาเกี่ยวข้องหรือค่านิยมของโลกนี้หรือทัศนคติความคิดแบบโลกนี้เองนั้นเนี่ยเราต้องตรวจสอบว่าแล้วพระเจ้าคิดยังไง แล้วค่านิยมของพระเจ้าเองนั้นคืออะไรในเรื่องนั้นๆแน่นอนครับในในในตอนนี้เองนั้นเป็นเรื่องของอำนาจหรือคนที่เป็นใหญ่กว่ากันแต่มันก็จะมีอีกหลายๆเรื่องที่ความคิดของพระเจ้าจะอยู่ฝ่ายหนึ่งและเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความคิดของโลกนี้นะและความคิดของพระเจ้าความคิดของโลกนี้ก็เป็นศัตรูกันเพราะฉะนั้นเองนั้นเนี่ยอาจารย์เปาโลจึงเตือนเราเองครับบอกว่าอย่าให้เราเองนั้นประพฤติตามอย่างโลกนี้ใช่ไหมครับอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้นะแต่ให้เราเองนั้นเนี่ยระมัดระวังความคิดของเราระมัดระวังค่านิยมของเราเพราะฉะนั้นเองสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตคริสเตียนเราจึงต้องยอมรับความคิดของพระเจ้าเราจึงอะไรครับต้องตรวจสอบว่าสิ่งที่เราคิดอยู่ในขณะนี้เป็นความคิดอย่างโลกหรือเป็นความคิดแบบพระเจ้า เพื่อที่เราเองนั้นจะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ เพื่อเราจะรักษาท่าทีแรงจูงใจของเรา เพื่อเราจะจะรักษาค่านิยมของเราในทางของพระเจ้า เพราะวิถีของโลกก็วิถีหนึ่ง เพราะว่าวิถีของพระเจ้าก็เป็นอีกทางหนึ่ง ทางของโลกนี้นำไปสู่ความตาย แต่ทางของพระเจ้านำไปสู่ชีวิตนิรันดร์ ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้อง ที่เราเองนั้นจะเป็นคนที่เลือกคิดตามทางที่ถูกต้อง รับความคิดของพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตตามพระองค์ ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องนะครับ